สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตอนเช้าๆนะครับวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ นะครับผมสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมทางทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมอยู่ทุกๆสถานที่ นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ทุกท่านนะครับต้อง อ่า เสี่ยงดวงนะครับท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้ทางช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโรดก็จะนำเสนอแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ขอ ปกติแล้ววันนี้ผมจะเดินทางไปหาพ่อแมวที่บ้านนะครับผมว่าไปตามว่า ปู่ขาวนะครับ พ่อแมวได้ไปหาปู่ขาวไหมเมื่อคืนนะครับผมหรือว่า พ่อแมวฝันอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับ ปู่ขาวนะครับผมว่าหรือว่าจะเป็นตัวเลขที่พ่อแมวได้ปล่อยให้เรา นะครับเมื่อวานนะครับผมที่ผมได้ไปโค้งสุดท้าย <coughs> โค้งสุดท้ายนะครับ ก็ได้ตัวเลขมานะครับไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่าหรือว่ามีเปลี่ยนแปลงนะครับผมเพื่อความละเอียดเพื่อความชัดเจน นะครับผมผมเองก็จะตามนะครับผมให้ เอฟ ซี นะครับได้ พิจารณานะครับผมหรือว่าเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ตามให้ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ก็รอดูนะครับผมว่าพ่อแมวจะว่ายังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม นะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ด้วยวันนี้ผมเดินทางไปไม่ทันจริงครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ผมจะเดินทางไป เล่นดนตรีช่วงเช้านะครับวิโสพรน้องนาเดียเป็นคนร้องรำนะครับผมเป็นคนเล่นดนตรีนะครับก็ เขามีงานแห่นะครับตอนเช้า ไม่ทันแน่นอนครับก็เลยได้กะว่าจะโทรสัมภาษณ์เอานะครับภาพเสียงอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ นะครับก็ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ด้วยถือว่าเป็นเคสด่วนวินาทีสุดท้ายของวันนี้งวดนี้ นะครับท่านผู้ชมครับขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ด้วย เอฟ ซี นะครับและหลายท่านนะครับ โทรมาถามผมตลอดนะครับผมว่าผมฝันยังไงผมฝันยังนะครับผมผมก็ฝันครั้งเดียวแค่นั้นแหละครับ เอฟ ซี นะครับ ช่วง ก่อนจะถึงโค้งสุดท้ายผมก็ฝัน นะครับแต่ตอนแรกแต่ตอนแรกที่ผมฝันต้นงวดเลยหลังหวยออกก็คือ อ่ามีคนมาไล่ผมออกจากบ้านหลังนี้นะครับผมคือบ้านหลังนี้ผมเพิ่งมาอยู่แค่สามปี นะครับผมเพิ่งย้ายออกมาแล้วก็มาสร้าง อยู่แค่สามปี นะครับแล้วก็ มีคนบอกว่าออกไปเลยเก็บข้าวของออกไปเลยมันจะออกตรงนี้ว่างั้นนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไร แต่หลายท่านก็ถามบ้านเลขที่มานะครับก็ถือโอกาสบอกไปเลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็คือบ้านเลขที่ผมก็คือ ยี่สิบสี่นะครับบ้านเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับและหลายท่านก็ถามว่าอายุผมเท่าไหร่นะครับ โอ้อายุ นะครับเพื่อไปจะไปสอดคล้องกับเลขของปู่ขาวนะครับผมก็สามสิบแปดปีท่านผู้ชมนะครับก็คือ เอ่อ ตรงกับเลขปู่ขาวที่ปล่อยให้เราเมื่อวานนะครับก็คือแปดไอสี่แปดสามนะครับก็ใกล้เคียงนะครับแต่ความคิดของผมบอกคิดว่าปู่ขาวน่าจะเป็นคนมาหาผมเองนะครับวันนั้นนะครับแต่ส่งคนมานะครับ ส่งคนมาไล่ผมออกคือวันนั้นพ่อแมวก็โดนปู่ขาวโกรธเหมือนกันคือพ่อแมวปู่จะเขียนเลขให้แล้วแต่พ่อแมวหาปากกาช้าปู่ก็เลยทิ้งกระดาษไม่ไม่เขียนให้นะครับแล้วปู่ก็มาหาผมที่บ้าน นะครับแล้วฝันอีกครั้งล่าสุดก่อนโค้งสุดท้ายนะครับผมก็ฝันว่า มีคนขนวัวมามาให้ผมที่บ้านนะครับเอามาส่งที่บ้านเลยนะครับวัวสองตัว นะครับวัวสองตัวเอามาส่งผมที่บ้านทั้งที่ผมไม่ได้สั่งไม่ได้ซื้อนะครับ นะครับ เอฟ ซี จำได้ไหมครับรอบก่อนนะครับรอบก่อน ฝันว่าพ่อแมวกับผมอ่าพ่อแมวขางัวผมกินนะครับอ่าวัวถ้าวัวอยู่หน้าปากทางเข้าหมู่บ้านพะเนา นะครับรอบนั้นก็สามเก้านะครับผมแมนบวิเลขออกสามเก้าหรือสามหกหกสามกับวิ หกสามนะเลขหมดหกสามนะครับผมเนาะพ่อแม่ผมบอกว่าเลขล่างเลยนะครับผมแล้วก็มี เอฟ ซี นะครับผมก็ถูกสามตัวก็มีครับแปดหกสามอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ล้านแตกนะครับงวดที่แล้วแต่งวดนี้นะครับความฝันของผมก็มาตรงนะครับแล้วก็มีคนเอาวัวมาส่งผมปุ๊บ แล้ววันหลังผมฝันปุ๊บอีกหนึ่งวันผมเดินทางไปหาพ่อแมวนะครับ ก็ไปสอบถามพ่อแมวเหมือนกัน ก็เลยให้พ่อแปลตัวเลขให้พ่อพ่อก็บอกว่าแปลได้เป็นสี่ สามเอ้ยสี่ สอง สี่เด้อนะครับซึ่งตรงกันกับ เลขที่ปู่ขาว นะครับผมเข้าฝันพ่อแมวบอกว่าไปขุดหลุมเอาลูกเหมือนลูกนิมิตออกมาแล้วเจอตัวเลขตัวนั้นคือสี่ สาม สี่นะครับผมคือเลขของพ่อแมวนะครับ แล้วพ่อแมวก็บอกว่าถ้าไม่อ่าถ้างั้นก็เลขของผมก็คือสี่ สอง สี่แต่เลขที่เห็นในในในหลุมอ่ะเป็นสี่ สาม สี่ นะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืม นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น กระดาษไว้ให้ด้านให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ <coughs> แล้วหลังจากนั้นมาผมมาหาพ่อแมวพ่อแมวก็ฝันอีกก่อนที่โค้งสุดท้ายพ่อแมวฝันว่า เขาเอาวัวมาส่งพ่อแมวที่บ้านเหมือนกันนะครับ เอาวัวมาส่งพ่อแมวนะครับผม แล้วเป็นวัวนะครับ สามตัวพ่อแมวบอกว่างั้นนะครับผมแล้วแกก็แปลเป็นตัวเลขแกก็ไม่ได้สั่งวัวเหมือนกันนะท่านผู้ชม คนที่เอาวัวมาส่งยังดันเอาเงินให้พ่อแมวอีกแล้วก็เขียนตัวเลขให้อีกนะครับผมใครที่ได้เห็นคลิปที่ผ่านๆมาของผมก็จะรู้ว่าเป็นตัวเลขอะไรนะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับจะต่อสายตรงไปหาพ่อแมวนะครับคือวันนี้เวลาเราไม่ไม่ทันจริงๆนะครับพอดีผมติดงานปกติถ้าผมไม่ติดงานก็จะเดินทางไปบ้านพ่อเลย ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับใครที่กดไม่เป็นก็ขอบพระคุณที่ยังรับชมนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัย เอฟ ซี ด้วยเด้อวันนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่โทรสัมภาษณ์นะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับผมต้อนรับปีใหม่ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผม เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับกิจการรุ่งเรือง ทุกๆงานทุกๆด้านนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภวันนี้ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อแมวเลยด้วยกันทั้งหมดทุกคนเลยครับผมท่านผู้ชมไปด้วยกันครับ สวัสดียามเช้าครับพ่อ
ครับหวัดดีหวัดดี
โอ้เอาแบบนี้ทันสมัยดีตัวละเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่เด้อสัมภาษณ์แนวนี้เวอร์ชันใหม่
ดี ฮะ
<laughs>
อ๋อดีดีดีบ่ได้บ่ได้เข้ามา
สิไปแห่พ่อมันสิบ่ทันพยายามตื่นแต่เช้าแล้วมันตื่นบ่ขึ้นมื้อคืนกินเลี้ยงกันอยู่บ้าน
โอ้บ่กินก็บ่หารชวนเนาะ
<laughs> เป็นอันนี้ เดี๋ยวสิเอิ้นพ่อมาอีกรอบรุ่นอยู่ อีกชุดหนึ่ง
กินแต่กินแต่เจ้าของแท้
<laughs>
เห็นแต่ว่าก็ได้
เอิ้นแต่ว่าก็ได้เดะ <laughs> ให้พ่อฝันก่อนมื้อคืนเลยบ่ได้เอิ้นมา
โลฝันจั่งใดมันฝันก็อยู่คือเก่าหั้นเดะ
อืม เอฟ ซี โทรมาหลายหลายเด้อพ่อ มื้อวาน มื้อเช้าก็โทรมาอีก
อืมเอาฝัน
ว่าเลขพ่อเป็นจั่งใดแหน่น้อ เพิ่นว่าตัวใดเด็ด ผมก็เลยว่าบ่มีเด็ดของเลาเด็ดซุตัวเลยว่ะ <chuckles>
มันมันมันอืมเฮาเลขอยู่นี่มันบ่มีตัวใดเด็ดดอกเนาะ
ครับผม
เออแล้วก็บ่เคยฟันธง
อือฮึ
ก็เอาตามเออเอาตามปู่เพิ่นนั่นล่ะเอาตามปู่เพิ่นให้
ครับ อืม
แต่ว่าเงินนี่พ่อฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
ครับ
เอาเงินไปซื้อเลขเด้อเจ็ดสิบบาทว่าซั่น
เจ็ดสิบบาท
เออ
เจ็ดสิบบาท
บัดนี้มาอีกมาอีกหนึ่งก็มาอีกคนหนึ่งก็เอามาให้อีกเดะ
อืม
เออพ่อเลยว่าอั่นอย่าเอาแต่หกศูนย์หลายเอาเจ็ดศูนย์ไว้แหน่เด้อ
อืม โอ้ แสดงว่า
มันมันมันเอาให้แล้วยื่นมือเอาบ่ทันมันเอาโยนลงให้ใส่ตีนให้แหมย้านมันลงเป็นลาง
ขึ้นแท้ อ๋อ อืม
เออ
มันใส่ตีน
ศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
อืม
อืมแต่ว่าโตบนนี่มันก็คือสิเป็นโตโตเก่าอยู่ดอกโตปู่ให้นั่นล่ะ
ก็คือ
หมู่
สี่ สี่แปดสามเนาะ
เออท่านก็ฝันดี
อืม
สี่แปดสาม
ครับ
นี่ตัวเก่านั่นล่ะเลขปู่หมู่เพิ่นก็ฝันดีอยู่ทุกคนอยู่
อืม
อืมแต่คนหนึ่งก็ฝันเห็นแต่คนตาย
อืม
มันสิเป็นแต่ว่าเลขนี่มันมีสี่นั่นล่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้เพิ่นเว้าให้พ่อฟังเนาะผู้เพิ่นเคยได้นั่นนะ
ครับ
เออแต่ว่าพ่อก็ได้เท่านั้นนั่นล่ะ
อืม
เออแต่แต่ว่ามื้อคืนฝันว่าเขาเอาเงินมาให้นั่นล่ะเจ็ดสิบบาท
เอาเงินมาให้แล้วเจ็ดสิบบาท
มันมาสอง เออมันมาสองคนผู้นั้นเอาผู้นี้ผู้แรกให้ก็เจ็ดสิบผู้สองก็เจ็ดสิบคือเก่า
อืม โอ้
เออมันโยนมันมันบัดเอาโยนให้ให้โยนใส่ตีนให้พุ่นมันโยนลงใต้เพราะว่าย้านมันเป็นลางบ่ว่าซั่นดอก
อืม
อืมเอาเอาเพิ่มเพิ่มไปแหน่
ครับผม
เออย้านมันเป็นลางปัญหามันขึ้นสุดท้ายย้านเพิ่นมาให้เป็น
อืม
ฝันเป็นหยังไปซี้นะ
ครับ เราก็กันไว้เนาะพ่อเนาะ
เออแล้วก็อยู่โตเก่าเออสามโตบนก็อยู่โตเก่านั่นล่ะคือปู่เพิ่นให้นั่นล่ะ
พ่อเดี๋ยว อืม ครับ พ่อได้ออกไปหาปู่อยู่บ่พ่อมื้อคืน
เพิ่นบ่ได้เปลี่ยนดอก บ่ได้ไปเพราะพ่อเมียแหม
โอ้
แขกฮอดพี่เกือบทุ่มหนึ่งพู้นเดะแขกก็ได้
โอ้ย <chuckles> บ่แม่นสิได้ออกเหรียญแล้วบ่พ่อ
เออตั้ง ยังว่าพ่อออกมาเมียออกมาเมียแล้วออกมาถามหาว่าเอ้าพากันกลับแต่ยามใดว่าซั่นดอก
<chuckles> ว่าสิเข้าไปบอกก็ว่าคาแขกอยากเฮ็ดพิธีอยู่
เออโอ้ก็จั่งใดพู้นมาจากอิหยังลำปางก็มี
มื้อวานบ่พ่อ
เออพะเยาพะเยา
ป๊าดโธ่
ไปว่าไว้เข้าฝันเขาว่าว่าซั่นว่าผู้เฒ่ามีผู้เฒ่าเขาถามว่าชื่อปู่ขาวว่าซั่น
อืม
นี่เขาว่าลุกขึ้นมาเขาก็อยู่บ่ได้จั่งใดเขาก็ต้องมาให้ฮอดเนาะก็เจาะจงมาอย่างอย่างเดียวเลยเขาว่า
ป๊าดโธ่
อืม
สุดยอดแท้พ่อ
ผัวเมียมาผัวกับ
ไปดึงแขนเขามาเลยบ่รึจั่งใด <chuckles> จั่งสิคักสิแน่แท้
เออไปดึงเขามาว่าน่ะเว้าฮอดอยู่บ่ได้ว่าซั่น
อืม
เออพอซุมนั้นไปหวีดก็มีมาจากทางอุบลพู้นบ่เคยมาพอเที่ยจับ จี พี เอส มาลวงไปฮอดพู้นเลยห้วยทับทันพู้นว่า
เออ
นี่ก็เบิ่ง เบิ่งเบิ่งนอนเบิ่งตีหนึ่งตีสองก็บ่ได้นอนว่าซั่นเบิ่งล่ะเบิ่ง
เบิ่งในคลิป
เออเบิ่งคลิปนี่ล่ะเพิ่นว่าของบ่าวศักดิ์นี่ล่ะว่าซั่น
<chuckles> อืม
บ่าวศักดิ์ก็เว้าดีดีว่าซั่นเบิ่งเออพ่อแมวก็เว้าเบิ่งไปเบิ่งมาอยู่บ่ได้คุมให้ลูกพามาเขาบ่พามาก็ฮ้ายให้เขา
<chuckles> อ้อ
ผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่ามีแต่เจ็ดสิบกว่าปี
<chuckles> ครับ
มาสองคน
อืม
โอ้ยังไดยังคักแท้ว่าบ่เคยมาเนี่ยเกิดมาจนอายุปานนี้ว่าแต่บ่เคยคิดส่ำนี้ว่าซั่น
อา
อืมโอ้มาคักมาคักอันล่ะเลขเราก็ยังอยู่ดอกดอกเต่าตัวเดิมนั่นน่ะ
ครับผม
เอออยู่ดอกเก่าหั่นล่ะเพราะว่าเมื่อคืนพ่อก็ฝันคืนสุดท้ายก็ฝันจั่งซั้นนั่นล่ะฝันที่พ่อเว้าไปน่ะ
อืม ครับผม ดี ก็ถือว่าฝันดีอยู่เนาะพ่อ
เราก็ถือว่าฝันดีอยู่หมู่เพิ่นก็ฝันว่าได้สิ่งได้ของอยู่เด้เพิ่นเว้ากันอยู่เมื่อคืนมานั่งเล่นอยู่นี่
อืม
ว่าฝันดีอยู่แต่เฒ่าหนึ่งนั่นเราก็ว่าได้เงินแท้ได้เงินแท้นี่เฒ่าที่ฝันว่าได้เขาเอาปลามาให้ได้มัดกระสอบไว้น่ะ
อืม
นี่ยังบ่ทันเห็นลุกมาอยู่นี่จักหน่อยพุ่นละว่าสิมา
<chuckles>
<laughs>
พ่อ พ่อมักกินแต่กาแฟป๋องบ่พ่อ กาแฟซองพ่อบ่ได้มัก บ่ได้กินกาแฟซองบ่พ่อยามเช้า
กาแฟซองพ่อกินบ่ได้แหม
อ๋อ
กินนี่กินลงไว้แล้วมันสิฮากโลดมันปุ้นท้องเลย
อ๋อ
เออกินแต่กาแฟกระป๋องนี่ตินี่
อืม
สิ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิซื้อไปให้พ่อแช่ถังไว้อยู่ดอก
เออ
จักลัง
เออฮักพ่อ
<chuckles> สิมันสิย่างกินอยู่เบิดมื้อแจ้
ฮักพ่อ ฮักฮักพ่อจะเอากาแฟมาเลี้ยงพ่อนะ
เออ <laughs>
<laughs>
ออนซอนแล้วเสี่ยเล่สิด่าผม ให้เลากินเฮ็ดหยังสิว่า เลาบ่ได้นอน <chuckles>
ก็จะก็สิว่ามีเอากาแฟไปเลี้ยงกันบัดว่าที่นี่
เออ <chuckles>
มาเอาไปบ้านไหนมื้อนี้ไปรถแห่บ่บ้านไหน
ครับไปรถแห่บ้านนาพ่อ บ้านนา ตำบลโดด มันอยู่หม้อง ว่างใดบุล่ะ
บ้านนานี่นี่เนาะตำบลโดดนี่
ครับผม
เออใกล้ๆกันบ้านโดดนี่ล่ะ
อืม เออ บ้านโดด
ตากันในฝันคืนสุดท้ายมื้อคืนพ่อก็ฝันนั่นล่ะที่พ่อเว้าให้ฟังไปนั่นล่ะ
อืม แล้วพ่อ แล้วเลขความฝันที่ผ่านมาที่ว่า อ่า อิหยังเกาะ ไปเปิดหลุมอิหยังนั่นแหม ตัวนั้นก็ยัง ถือว่ามาดีบ่พ่อหรือจั่งใด
เออก็
เอฟ ซี เพิ่นถามมาอยู่เดะ
แต่ว่าพ่อก็ว่าตามที่เคยฝันเฮาก็อย่าไปถิ่มเด้อ
อืม
เอาไว้ลองลองลองไปแหน่บอก เอฟ ซี เพิ่นแหน่นั่นล่ะโตที่อิหยังล่ะสามบ่
อืม
สามสี่สามบ่
อืม
หรือสี่สี่
สี่สามสี่บ่พ่อ
เริ่มเริ่มแรก
ครับ
เออสี่สามสี่
ครับ
เลขล่างก็สองสี่
ครับ
สองสี่ตัวคือสี่หยังไอ้นั่นเริ่มแรกนั่น
สี่สองสองสี่นี่แหละ
เออเออเฮาเฮาเฮาก็อย่าไปถิ่มเพราะว่าลองลองไปให้ เอฟ ซี เพิ่นแหน่ลองไปให้ เอฟ ซี นั่น
ครับ
กับตัวได้ไหมนี่ล่ะไอ้สี่แปดสามแล้วก็สี่สามสี่
เออ
เออเออเอาอย่างนั้นเด้อสามตัวบนนั่นบัดอย่าไปถิ่มหลายตัวปู่เพิ่นเปิดตั้งแต่เริ่มแรกหั้นนะ
แม่นครับ ที่ว่า อั่น อิหยังเกาะ อยู่ในหลุมน่ะพี่
เออ
ลูกนิมิตบ่
ที่ว่า
ลูกบอลบ่
เออเฮ็ดคือเฮ็ดมันคือลูกนิมิตมาให้ขุดหลุมฝังไว้สามลูกหั้นน่ะ
อืม
เออพ่อก็ว่าเพิ่น
เพราะว่าปู่ขาวนี่เลามักเชื่องส้นเดะเนาะพ่อเนาะ
แม่นนั่นล่ะเฮาก็อย่าถิ่มเด้อเออมันเคยเป็นจั่งซั้นเองมันเคยพลิกกลับนำก้นเฮา
<chuckles> บ่เห็นบ่งวดว่างหั้น มีเลาพลิกมาผู้เดียว ขึ้น ขึ้นมาผู้เดียวจ้อย <chuckles>
ครับ
สับขาหลอก
นั่นล่ะ เออเอาลองไปแหน่
แต่ก็บ่ให้ บ่ให้
แต่
เอฟ ซี ถิ้มดอก
ครับนั่นล่ะมาว่าคันแม่นมันออกมาตอนนั้นก็สิเขาก็สิถือกันแหน่อยู่เพราะว่าผู้เขาเบิ่งเขาก็ได้ไปซื้อไปหากันไว้ไว้แล้วก็มีหลายอยู่เด้เขาว่าเขาเบิ่งน่ะ
ครับ แต่ว่ามันก็เข้ากันแท้เดะล่ะพ่อกับฝันของผม
เออ
หลังจากนั้นมาพ่อก็มาฝันว่าเขาเอางัวมาส่งอีกแม่นบ่ เอางัวมาให้
เออเออเออ
พ่อบ่ได้สั่งงัวเขายังเอางัวมาให้บ่พ่อ <chuckles>
เออก็ฝันว่าเขาขนงัวมาให้
อืม
เอามาให้พ่อนั่นว่าบ่มีเงินเขาหั้นว่าบ่ได้ว่าสิเอาเงินใดล่ะเอามาให้เขาว่าจั่งซี้
อืม <chuckles>
แล้วทีนี้หลังนั้นมาก็หมู่เพิ่นก็มาถามว่าเขาฆ่าคนฆ่าหยังอยู่หน้าเรือนพ่อนี่ก็ว่ามี
อืม
เขาเอาศพเอาหยังมาถิ้มกองกันไว้อยู่หน้าเรือนพ่อเนี่ย
โอ้
สิว่าตัวใดพ่อก็เลยว่ามันสิเป็นสี่สามสามสี่หรือสิเป็นสี่สี่บ่ก็เลยว่านั่นนะ
อืม
อืมหรือว่ามันสิถูก
ก็สร้าง ถ้าแม่นตามจริงแล้วนี่ฝันเกี่ยวกับคนตายมันดีบ่พ่อ
มันมันมันก็มันก็บ่เป็นหยังมันบ่เป็นหยังดอกนะเฮาก็คันเฮาแปลเป็นเลขมันก็คันผู้อย่างหนึ่งก็ว่าเออเลขมันอยู่มันตายเนาะ
โอ้ ครับ
บัดนี้นี่แถวบ้านนี่มันก็ว่าแปลกันเป็นสี่สี่ สี่สี่
อืม
สี่สี่ศูนย์สี่สี่อยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
อ่าถ้ามันออกสี่สี่ศูนย์สี่นี่มันก็ไปบ่รอดดอกเขาซื้อไว้เหมือนนั่นล่ะแถวนี้
อืม
เออนี่ล่ะเลขเลขหลักสี่นี่มันก็มีแหละมีสี่
สี่
เออมันสิสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสี่สามสี่สี่จังซี่แหละคันมันมาน่ะนะ
อืม ครับ
อืมมีสี่อยู่ดอกเอาลงไปเนี่ยดอดอที่ปู่ให้นั่นดอที่มัน
ครับ
เอาลูกบอลมาให้นั่นน่ะ
ครับ สี่สามสี่ตัวนั้น
เออแล้วเออสี่สามสี่แล้วก็ที่มาโค้งสุดท้าย
ครับ
มันก็สี่แปดสาม
ครับ
เลขมันออกอยู่วัดนี่นะลูกแล้วออกอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ <chuckles>
พ่อหมุนเองบ่ รึจั่งใด
สิบ
พ่อสิหมุนลูกเองบ่
นะ
สิหมุนหยังก็คือหยังก็
สิหมุนปิงปองเองบ่
สิหมุน อั่น ลูกบอลเองบ่
คือว่ามันออก
พ่อมาคนเที่ยงพ่อจะสิไป
เออ เที่ยงมันจั่งสิไปแล้ว
เราเมียเรามีแฮงมันเที่ยงเที่ยงยังสิพาปู่ไปมื้อนี้
<laughs>
พาเราลงไปนั่งเฝ้ามันมันหมุนบ่ถือกี่ตีมือมันไหวแล้ววะ
<laughs>
เอาก็คือคำฝันเพิ่นก็ว่าฝันดีอยู่ดอกฝันดีอยู่ฝันว่าแต่มาแปลกว่ามาแปลกแต่ว่าฝันว่าเขาเอาเงินมาให้มาสองคนมันเอาให้ทั้งสองแต่ว่ามันหมอนนี่มันเอาโยนลงใส่ตีนพ่อพุ่น
อือ อืม
อ่าคนละเจ็ดสิบบาท
ครับ
เออพ่อก็เลยว่าคันแม่นว่ามันเป็นเลขเป็นหวยมันก็สิเป็นศูนย์เจ็ดบ่เจ็ดศูนย์นี่ล่ะยันมันเป็นล่างบ่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ อืม
เออลงไว้แหน่ศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นเป็นล่างเพราะว่าตัวเก่ามันก็มีอยู่แล้วแม่นบ่หกศูนย์คือหยังน่ะ
ครับ แม่นครับ ศูนย์หก
อืมเออศูนย์หกนั่นเอาศูนย์เจ็ดเออลงเพิ่มศูนย์เจ็ดไปแน่เด้อ
ครับ โอ้แค่มันเคลื่อนแต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
อีกแต้มหนึ่ง
ครับนั่น
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เออ
อืม เพราะว่าปู่มันเคยให้หยับแต้มขึ้นแต้มลงแต้มอยู่เดะเนาะ
กับตัวก็ตัวที่ปู่พลิกลูกบอลให้นั่นก็ลงไว้เท่านั้นละเออเป็นบนไป
ครับ ครับ
สี่สามสี่แล้วก็สี่แปดสามนี่ล่ะบนนั่น
ครับ
เออ
บัดนี้พ่อปู่เพิ่น เพิ่น เพิ่นว่าอิหยังเกาะพ่อ เพิ่นอยากได้ไฟประดับบ่พ่อ รอบนี้
อยากอยากได้ไฟอยากเบิ่งไฟบาด
อืม อยากเบิ่งไฟซื่อซื่อนี่
บ่มีหยังเล่นก็ให้เอามาให้เบิ่งแหน่เพราะจักคืนเพิ่นว่าจั่งซั้น
โอ้ ได้รางวัลใหญ่ใหญ่ใส่ให้สามคืนพู้นแหล้ว
วังหนึ่งนี่เพิ่นว่าโอ้ยตั้งอย่างงามเลยว่าแต่ว่าตั้งให้กูบ่ถูกหม้องมันน่าสิตั้งให้กูแหน่จักสี่มุมนี่เพิ่นว่า
โอ้
เออสิได้นั่งเบิ่งมันงามเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม คือความคิดคนเฒ่าสมัยเก่าก็เพิ่นบ่เคยเห็นบ่พ่อแนวนี้เนาะ
อืม
สมมุติว่าเนาะ
เออ
เสี่ยเล่เลาบอกเสี่ยเล่บอกว่าไปตั้งอยู่ทางหน้าวัดติล่ะรอบว่าง
ก็ว่าแล้ว
<chuckles>
เออนั่นล่ะอ่านี่นี่ก็ให้อ่าพี่น้องทุกคนให้มันหมานเด้ออ่าปีใหม่ปีใหม่ให้มันหมานให้มีโชคมีชัยเด้อ
ครับผม ครับ เออ ครับผม
อ้าวให้ร่ำให้รวยเด้อ
พ่อก็กินข้าวแหน่เด้อพ่อนี่กินแต่กาแฟหลาย เรียกว่ากินกาแฟแล้ว
กินแล้ว
แล้วมื้อเดะ
มื้อวานบ่ได้กินเลยข้าวง่ายน่ะ
<chuckles>
มากินข้าวแลงมันเมียเมียบาดนี้
อืม
เออ
พ่อมักกินเนื้อย่างบ่
ก็กินอยู่คันลูกให้มันกินเนื้อหยังก็กิน
บ่ บ่แหล้ว สิพาไปกินอยู่ร้านพู้นแหล้ว
โอ้กินกินกินพาไปกินอันใดก็กินอยู่
<chuckles> สิกินง่ายแท้
แต่ที่จะไปสิรู้ว่าเรียกกินบ่บ่รู้เรียกกินดอกพ่อบ่เรียก
อืม ครับ
แล้วแต่ลูกสิให้กินตั่วพากินเส้นหมี่ก็กินตั่ว
<laughs> อือ เดี๋ยวมื้อว่างว่างพ่อเดี๋ยวสิหาไปอยู่ วางแผนไว้อยู่ว่าสิพาพ่อไปกินเนื้อย่างอยู่
ว่างก่อนว่างแล้วธุระเจ้าของก่อน
ครับ
เออเอาก็คือสิมีแค่นั้นล่ะเด้อที่ได้ฝันคืนสุดท้ายพ่อที่พ่อ
<chuckles> ครับผม
อ่าได้ความฝันให้ฟังนั่นล่ะเด้อ
ครับผม
อ่าเลขเลขเบอร์ปู่เฮาก็เอาไปโตเก่าก็อย่าถิ่มที่เพิ่นขุดหลุมฝังลูกบอลไว้ให้น่ะมันเป็นสี่สามสี่
ครับ อืม
โค้งสุดท้ายนี่เพิ่นมามาให้นี่มันก็บ่หนีไกลกันดอกมันเป็นสี่แปดสาม
อืม
อืมก็แค่นั้นเองสี่สามนะ
เว้าง่ายง่าย ถ้าแม่นวิ่งสี่ก็คืออยู่เลยเนาะพ่อเนาะ สมมุติว่าเนาะ ติดสี่
แม่นแม่นอ่า
อืม
เออล่ะ
อ้าว
ก็ไม่คือสิมีนั่นได้
ครับผมพ่อ
ครับ
โค้งสุดท้ายคือสุดท้ายล่ะ
ครับ ครับ
อ่าโอเคพ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับ
ครับผมแล้วงานเดี๋ยวสิไปหาดอกพ่อครับผม
สวัสดี
อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู อ่าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับคือฝันล่าสุดโค้งสุดท้ายนะครับผม นี่นะครับ ที่ผมได้ไปตามนะครับวันนี้ก็มีเพิ่มนะครับผมมีเพิ่มก็คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผม ที่พ่อแม่เราข้องฝันให้เฮาฟังเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับตัวนี้เป็นลายมือปู่ขาวเองเลยนะครับผม เป็นลายมือปู่ขาวนะครับตัวนี้ นะครับ ทันอยู่นะ เอฟ ซี นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นความฝันของพ่อแมวต่องวดเลยนะครับผม ฝันต่องวดก็คือสี่สามสี่นะครับผมที่ฝันว่าลูกกลมๆอยู่ในหลุมนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับผม ตัวนี้บ้านเลขที่ของผมนะครับที่เขาวัวมาส่งนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ